น่าอีสมาก
วันนี้ที่พิเศษกว่านั้นก็คือเราจะกินชาบูด้วยเพราะเป็นเมนูใหม่ของร้านนามิ
นี่แหละ นี่แหละ กุ้งแม่น้ำทุกคนอันนี้กุ้งแม่น้ำค่ะมันเน้นๆ She Eat ชี้ร้าน ทาดา ทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านนามินั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีที่เรามากันบ่อยมาก
ถูกต้องฮะปกติเราจะมาทานอาหารเกาหลีแบบปิ้งย่างเราจะมาที่นี่เลยนามินะครับ
นะคะ ใช่ แต่ว่าวันนี้พิเศษยิ่งกว่า
ยังไง
เพราะว่าเขาจะมีเมนูแบบว่าใหม่ๆอะไรใหม่ๆ
ว้าว
ก็คือปกติจะเป็นปิ้งย่างใช่ไหมทุกคนแต่ว่าตอนนี้เวลานี้เลยนะเขามีเป็นชาบูพี่จอร์จ
เพิ่มขึ้นมา
คือเพิ่มเลย
โอ้โหเลือกได้เลย
คือสไตล์เพิ่มเติม
ว้าว
นะคะใครที่แบบว่าอยากจะมาลองนะเหมือนวันนี้เราสองคนเดี๋ยวจะมาลองให้รู้เลยว่าจะเลิศไม่เลิศ
ต้องไปดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงกับชาบูของสไตล์นามินั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ เย้ ไปดูกันเลย
ก่อนจะเข้าไปในร้านทุกคนก็ต้องมาดูเมนูกันก่อนเนาะราคาปกติเนี่ยเริ่มต้นที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถทานอาหารได้นี่ตามนี้เลยพร้อมเครื่องเคียงด้วยแล้วก็จะมีราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับคนที่ชอบกินแซลมอนหรือว่าจะเป็นเมนูดองต่างๆนี่เสือร้องไห้ก็มีริบอายแต่พิเศษวันนี้ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถเพิ่ม add-on เข้าไปอีกก็คือหม้อชาบูสามารถทานได้หมดทั้งร้านเลยอันนี้คุ้มมากๆเลยแล้ววันนี้จะพาไปทานกันว่าวันนี้นามิมีชาบูแล้วเป็นยังไงบ้างในราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ทุกคนตอนนี้พี่จอร์จรออยู่ข้างในร้านซึ่งน้องส้มยังไม่เข้าไปเพราะว่า หน้าร้านเขาตกแต่งน่ารักมากเลยอะนะคะเดี๋ยวน้องส้มจะพาไปทัวร์หน้าร้านกันก่อนแล้วก็คือไปหาถ่ายคอนเทนต์นั่นแหละอะพูดง่ายๆ <laughs> นะคะนี่โซนตรงนี้น่ารักมากทุกคนมันจะเป็นเหมือนบันไดนะคะที่แบบว่าตกแต่งเป็นสไตล์แบบเกาหลีเกาใจน่ารักมากเลยนะคะด้านหน้าตรงนี้ก็มีแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าทางเข้านะคะสไตล์เกาหลีน่ารักมากเลยอะดูสิ เออ นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าร้านนามิอ่ะอยู่ที่มณฑาทิพย์ฮอลล์นะคะ ก็คือชั้นหนึ่งเนี่ยแหละ น่ารักมากมาถ่ายคอนเทนต์ก็ได้นะทุกคน ใครที่แบบว่าเดินผ่านตรงเนี้ยนะคะ แต่ว่าตอนนี้หิวแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเจอกับพี่จอข้างในดีกว่า คือต้องบอกว่าอาหารของเขาก็คือมีหลากหลายมากเลยทุกคนนะคะ เดี๋ยวน้องส้มจะพามาดู เมื่อก่อนอ่ะโซนนี้จะเป็นโซนแบบว่าตักของสดใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมาเป็นแบบว่าวางอาหารเกาหลีให้เราตักแบบเลิศๆเลย อันนี้คืออะไรอ่ะทะเลผัดซอสโคชูจัง น่ากินมากนะคะอ่าหรือว่าจะเป็นในส่วนของต็อกบกกีนะ อาหารเกาหลีจะขาดต็อกบกกีไม่ได้ อันนี้อร่อยมากน้องส้มชอบมากทุกคน นี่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 คิมบับ อุ้ยน่ากินมาก แล้วคือชอบที่อะไรรู้ปะเขาไม่ทำชิ้นใหญ่เกินแบบตัดกำลังเราอะทุกคน อันนี้คือดีมาก อันนี้คืออะไรนะเขาเรียกว่าสลัดโรลใช่ไหมกินกับน้ำจิ้มแบบเลิศๆนะคะ ผักสดๆเลย อร่อยมาก หรือวันนี้วันเกิดใครไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ ซุปสาหร่าย เออนะคะ มีซุปสาหร่ายด้วย เออเลิศเนาะ
ทำตามแบบซีรีส์เกาหลีก็ได้นะ
เออตามซีรีส์เกาหลีเลยอ่ะทุกคนนี่อันนี้เป็นซุปมิโซะนะคะหอมๆอร่อยอร่อยใครที่แบบว่าอยากจะเติมเต้าหู้หรือเติมสาหร่ายเพิ่มก็ได้เลยคือมีให้ตักเลยอ่ะอันนี้เลิศมากเดี๋ยวเราไปลองกินกันดีกว่า คือตอนนี้ฉันงงมากว่าพี่จอสั่งอะไรมาเต็มโต๊ะไปหมด
มันต้องสั่งเรามาแล้วเราก็ต้องสั่งเพราะว่า
คือมันเยอะมากคุณแม่
นี่ของก็พรีเมียมทั้งนั้นเลยเธอไม่ว่าจะเป็นเนื้อเนี่ยเป็นซีฟู้ดอย่างนี้แล้วก็มากมาย
แต่ก็ว่าไม่ได้นะเพราะว่าน่ากินไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างเนื้อนี่ทุก่คนน่ากินมากอันนี้เป็นเมนูดอง
นี่ไงยังไง ใช่ นี กุ้งดองซีอิ๊วนะสำหรับใครที่ชอบหรือว่าจะเป็นแซลมอนแบบนี้
ใช่คือพี่จอร์จสั่งมาทั้งกุ้งแล้วก็เป็นแซลมอนเลยนะคะใครอยากจะกินแบบดองก็ได้เขาจะมีเซตเป็นสาหร่ายมาให้ด้วยใช่ไหมพี่จอร์จ
ชิ้นใหญ่มาก ถูกต้อง ใช่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ที่พิเศษกว่านั้นก็คือเราจะกินชาบูด้วยเพราะเป็นเมนูใหม่ของร้านนามิ
อ่า นี่แหละ นี่แหละ ถูกต้องที่รอคอยเลย่นะคะไม่รอช้าแล้วพี่จอร์จกินเลยดีกว่านะคะอันนี้คือเนื้ออะไรคะ
นี
ตัวนี้เป็นลูกมะพร้าววากิว
ลูกมะพร้าววากิวนี่ไงที่พี่จอร์จชอบ
ว้าวชอบ
ลงเลยนะคะไม่รออยู่แล้วปึ้ง น่ากินมากไปกันต่อไปกันต่อพี่จอร์จอันไหนอยากกินอันไหนอีกอันนี้ไหม
อ่าอันนี้
อันนี้คือเนื้ออะไรคะพี่
นี่เป็นเนื้อใบพายค่ะ
เนื้อใบพาย texture เขาจะมีความกรึบๆนิดนึงอ่ะทุกคนเพราะว่าเขาจะมีเหมือนแบบว่า
แทรกมันอ่า
ใช่แทรกมันแล้วก็มีเอ็นเอ็นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยลงเลยปึ้งมีเนื้อไหนอยากจะแนะนำอีกไหมคะคุณพี่
ตัวนี้จะเป็นสะโพกวากิว
สะโพกวากิว
วากิว
เป็นสะโพกที่
อ้าว
ไม่ได้มีการฉีดเหมือนน้ำส้ม <laughs> เออสะโพกวา
นี่โอ้น่ากินมากเลยเธอ
น่าอีสมากแล้วแผ่นเท่าหน้า
เออเห็นใหญ่
คือคุณพี่ให้แบบนี้ทุกโต๊ะจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เลิศมากลงเลยค่ะอันนี้สามารถกินได้ทั้งเป็นแบบว่าเออเป็นชาบูแล้วก็ปิ้งย่างแบบนี้เลยเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ
โหเลิศมากเลยนะคะเลิศมากพี่จอร์จน้องส้มฝากย่างหน่อยเพราะว่าตาน้องส้มตอนนี้เหลือบไปเห็นนี่เลยค่ะเป็นกุ้งอะไรคะพี่
เป็นกุ้งแม่น้ำค่ะ
กุ้งแม่น้ำ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
น่ากินมากแล้วก็คือแบบเสิร์ฟแบบนี้เลยเหรอคะอันนี้คือหนึ่งเสิร์ฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อตัวนี้จะนับเป็นตัวค่ะ
อ๋อนับเป็นตัวโอ้เลิศนะก็คือสามารถสั่งได้ตามที่แบบว่าอยากจะกินได้เลยทุกคนอันนี้กุ้งแม่น้ำค่ะมันเน้นๆปึ้ง
อ๋อ ใครชอบมันอ่ะนี่เลย
ลงไปเลยสองตัว
แนะนำเลยนะ
นี่ค่ะปึ้ง
แล้วกุ้งใสมากกุ้งสดมาก
ที่สุดน่ากินมากนะคะ
สำหรับใครที่ชอบแซลมอนนะครับนี่เลยสดๆชิ้นใหญ่ๆมากเธอเนื้อแบบน่าจุยซี่มากแล้วก็นี่นะครับยำปูมา นี่นะคะยำปูมานะครับแซลมอน
น่ากินไหมทุกคนอันนี้เป็นข้าวหน้าหมูเป็นสไตล์เกาหลีก็ว่านะคะน่ารักมากน่ากินมากนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าไข่แดง on top มาด้วยทุกคนเวลากินก็คือคลุกคลุกคลุกให้มันนัวๆไปกับไข่แดงอันนี้เลิศต้องสั่งอร่อยมาก
และทุกคนตามที่พี่จอร์จบอกไว้ว่าห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราจะได้ หม้อชาบูแบบนี้เลยเป็นเมนูใหม่
ใช่แล้วค่ะ
นี
ถ้ากิน่มากวันนี้พี่จอร์จสั่งมาจะเป็นน้ำใสแล้วก็น้ำดำ
ถูกต้องฮะ
ซึ่งเป็นสูตรแบบว่าของทางร้านเลยทุกคน
ใช่แล้วนะครับ
นะคะ น้องส้มก็คือเลือกไม่ได้ไงเราก็เลยสั่งมาสองเออนะคะ
อ่า
ทุกคนต้องย้ำก่อนนะว่าเออในชาบูอะค่ะจะอยู่ในเซ็ตห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆนะคะก็สามารถได้ทั้งชาบูแล้วก็ปิ้งย่างแบบนี้เลยทุกคน
ถูกต้องครับ ก็คือ ห้าเก้าเก้า นี้คุ้มมากนะฮะสามารถกินได้ทั้งร้านเลย
คุ้มมาก ใช
ไม่พ่อส่วนไหนสามารถตักได้เพิ่มได้แล้วก็แบบไม่อั้นเลย
ตักได้เลย สั่งได้เลย
ภายใน สอง ชั่วโมงนะครับ
ใช่อุ้ยสองชั่วโมงเลยเหรออุ้ยลดนะเนี่ย
ถูกต้อง ซึ่งจริงๆแล้วสถานที่ก็โต๊ะใหญ่นะ โต๊ะกว้างขวางสามารถเหมาะกับแบบเป็นครอบครัว หรือจะเป็นกลุ่มชาวแก๊งนะฮะ เป็นกรุ๊ปก็ได้นะฮะ สามารถที่จะจับจองเลิศ
อืม <laughs>
ห้า สี่ สาม สอง สามารถที่จะโทรมาจองโต๊ะได้หรือว่าอยากจะจัดเลี้ยงนะฮะ เป็นแบบไซส์มินิก็สามารถที่จะมาทานกันได้เพราะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคุ้มมากนะ
อืม ได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นี่
ในส่วนของเนี่ยเนื้อมาลงพี่จอร์จลงน้ำใสน้องส้มลงน้ำดำ
โอ้โหนี่ อ่ะมาหนึ่งสองสาม
โอ้โห
โซะโซะโซะนี่คุณผู้ชม
มันยังไงคะเนี่ย แกว่งในน้ำเลยค่ะสิบวิ
นี่
หนึ่งแล้วเดี๋ยวก็สิบ
นี่อุ้ยน่ากินมากเธอ
<laughs> เนี่ย อุ้ยน่ากินมากใครที่ชอบสุกมากก็สามารถลวกแบบว่าสุกๆได้เลยค่ะใครที่ชอบแบบว่าแรๆเหมือนน้องส้มนะคะ
ถูกต้องฮะ
ก็ประมาณนี้ก็คืออยู่แล้ว เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยอันนี้สามารถออเดอร์ในส่วนของซีฟู้ดมาได้นะทุกคน จะเป็นแบบว่ามีหมึกนะคะ มีกุ้งตัวโตๆแบบนี้ได้เลย แล้วแล้วคือชิ้นใหญ่มากนะพี่จอร์จคือตัวโตมากเลยอะทุกค่น
นี
น่ากินมากนะคะ ลงได้เลยปึ้ง
และใครที่ชอบแซลมอนวาซาบินี้เลย จัดหนักจัดเต็มไปเลยเธอ โอ้ยพร้อมยังไป อืม เนื้อจุยซี่ฉ่ำมาก
ทุกคนนี้เป็นกุ้งดองนะคะ น้องส้มจะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงอย่างนี้ ปึ้ง ว้าย หมับเลยนะ อร่อยมาก อืม อร่อยมากทุกคน เขาเสิร์ฟแบบนี้เลยนะทุกคนคะ มีกระเทียมแล้วก็พริกมาให้ด้วย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือรสมาก อันนี้ต้องลอง ในส่วนของเมนูข้าวนั้นจะขาดอันนี้ก็ไม่ได้พี่จอร์จ
โอ้โห
ไปเลยปึ้งพร้อมไหมคะ
และนี่ของพี่จอร์จ
น่ากินมาก
ปู
ปูม้า
ยำปูม้าแซลมอนนะจ๊ะ
น่ากินมาก ไปกันค่ะ
วู้
ปึ้ง อ๋อ
อืม
อืม
อืม อืม สดมาก
ตักเลยนะคะ อันนี้บุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน สามารถตักได้แบบไม่อั้น อยากกินเมนูไหนก็สามารถเลือกได้เลย ดูสิ อุ้ย น่ากินมากอะ ในส่วนของต๊อกนั้น น้องส้มขออนุญาตใส่จานเดียวกันไปเลยนะคะทุกคน เพราะว่าทานเองทานจริง ทีมงานเอาไหมคะ สิบจาน โอเค <laughs> ตอกเนื้อนุ่มมากนะคะเป็นสูตรของทางร้านเลยทุกคนน่ากินอ่ะ ถ้ามาร้านอาหารเกาหลีแล้วไม่กินคิมบับก็เหมือนยังไงคะเหมือนไม่มาถึงเกาหลีไงซึ่งอยู่เกาหลีไหมก็ไม่ <laughs> แต่ feel มันได้อะเนาะนี่อันนี้เป็นสลัดโลค่ะทุกคนคือส่วนตัวไม่ค่อยกินผักแต่ว่าเห็นแล้วมันน่ากินอะนี่ตักไปเลยเบิ่มๆ แล้วก็ทีเด็ดนะคะก็คือน้ำจิ้มของเขานี่แหละ ส้มจะราดไปเลยสามสอง น่ากินไหมคะ ทุกคนคะอันนี้คือบุฟเฟ่ต์นะคะไม่อั้นตักได้เลย ปังมากในส่วนของเครื่องเคียงก็คือเติมไม่อั้นค่ะทุกคนตัวกิมจิจะมีหลายแบบมากซึ่งมันเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยทุกคนอันนี้เลิศมากเนี่ยใครที่อยากจะกินแบบว่ากิมจิธรรมดาก็มีนี่ใส่ไปได้เลยแล้วก็จะมีกิมจิแบบเปรี้ยวด้วยโอเคประมาณนี้และกินปิ้งย่างก็ต้องกินไปกับผักใช่ไหมคะทุกคนที่นี่คือผักเขาสดสะอาดน่ากินมากหยิบไปได้เลยเพราะว่าทีมงานน้องส้มชอบมากสดๆนะคะแล้วก็แช่เย็นๆแบบนี้ทุกคนน่ากินมาก ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างวันนี้คืออร่อยแล้วก็สดสะอาดสมกับการที่เขาแบบปรับปรุงขึ้นมาแบบว่ามีชาบูด้วยเนาะพี่จ๊อดเนาะ
ถูกต้องนะฮะ
ดีมากๆเลยนะคะวันนี้บอกเลยว่าใครที่แบบว่าอยากจะมากินนะคะปิ้งย่างเกาหลีรวมไปถึงชาบูด้วยแนะนำเลยนะคะที่นี่ค่ะนามิมีตั้งแต่ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ถ้าจะเป็นแบบว่าชาบูด้วยก็คือหัวละห้าร้อ่ยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนแวะมาลองกันได้ที่ร้านนามิเลยค่ะ
ใช ถูกต้อง ใช่แล้วนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะมาทานตามที่เรามารีวิวได้นะครับที่มณฑาทิพย์ฮอลล์นะครับชั้นหนึ่งเลยที่จอดรถสะดวกสบายมากใครหามณฑาทิพย์ไม่เจอตรงข้ามกับศูนย์การค้ายูดีทาวน์นั่นเองนะครับตามมาเยอะๆนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ กินค่ะแล้วก็ต้องกินหวานนะคะทุกคนที่นี่เขามีเป็นของหวานให้ด้วยพี่จอร์ดอันนี้เป็นเมนูบิงซูนะคะมีทั้งหมดสี่รสชาติวันนี้น้องส้มขอเลือกเป็นสตรอเบอรี่ละกัน
ว้าว ส่วนของพี่จอยเป็นตัวนี้ช็อกโกแลตคอนเฟกนะครับ
นะคะ ใช่แต่ว่านอกจากนั้นก็ยังมีมะม่วงแล้วก็เป็นคาราเมลกล้วยด้วยทุกคน
โอ้โหนี่
แล้วแต่แบบว่าชอบได้เลยเลือกได้เลยนะคะ
ใช่นี่อุ้ยคอนเฟกจัดเต็มมาก
มันนุ่มมากเลยอ่ะ
นี่เลย อื้อหือ
นมๆดีเนาะกล่อมไม่หวานจนเกินไปใครที่อยากจะมานะคะทานอะไรที่มันครบเครื่องแบบนี้นะคะปิ้งย่างชาบูแล้วก็เป็นสไตล์เกาหลีรวมไปถึงได้ทานเมนูของหวานปิดท้ายด้วยก็ที่นี่เลยค่ะนามินะคะ
ถูกต้องฮะ